เฮ้ย แต่พวกนายมีกล้ามนะ
มันชัดขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงว่าสิมีแต่คนเรียกชายไก่นักกล้าม
พร้อมยังเหนื่อยดิ
รู้แล้ว
รอดูความฮาค่ะท่านผู้ชม เอาทิ้งดิ ทิ้งไงอ่ะ
โอ้มาลุกกุยมาลุกกุยมาลุกกุย โอ้มาลุกกุยมาลุกกุยมาลุกกุย ทางขยะจงเปิด มันไม่เปิดวะลิ
โอ้ยมันไม่ใช่ถังขยะวิเศษ อ้วนไปตีแบดกัน
ชุดพร้อมอะนะใส่แล้วดูเพียว
เพียวตรงไหนอ้วนก็คืออ้วนอ่ะ
พูดแล้วเตือนใจ
ยาวเลยปุกกี้ไปพูดกับมันแบบนั้นน่ะ
นี่ไม้แบดอันใหม่เลยนะ
ไม่เล่นด้วยเรา
หอมเพรียวเล่นด้วยกันนะ
เล่นก็เล่น
แกล้งชมมันหน่อย
โอ้โหมันดูผมสิ
ใช่แล้ว มาแกะไม้แบตก่อน แล้วอ้วนอยู่ไหนอ่ะ
นู่นน่ะ อยู่นู่น
ไม่น่าไปชมมันเลย
สั่งมาใหม่เลยเหรอ
ใช่อันเก่ามันขาดแล้วอะชาย เออว่าแล้วลืมสั่งอะไร
ลืมอะไรอ่ะ
ลูกแบตอะดิเหลือแต่อันเน่าๆอะที่ติดบนต้นไม้ อ้วนเล่นเปล่า
โอ้โหนักกล้ามอย่างผมอ่ะไม่ตีหรอกแบตผมจะยกลูกเหล็ก
บอกแล้วอย่าไปชมมัน
ใครเป็นคนพูดล่ะ อ่ะเอาไป
ไม่เล่นเหรออ้วน
ไม่ครับชาย
อ่ะนักกล้ามฝากถือที
ไม่ทราบว่ามีอะไรหนักๆสัก50 กิโลไหม
วันก่อนถือขวดน้ำยังเมื่อยเลย
โอ้ยพูดเลยครับชาย
รอรับนะปุกกี้
ไม่เล่นจริงเหรออ้วน
ผมกำลังโพสท่าไปประกวดอยู่ครับ ปุกกี้มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใส่ชุดเนี้ยมีกล้ามตลอดเวลา
ชุดนักกล้ามโอ้โหใส่แล้วมีกล้ามเลย
ชุดนักกล้ามโอ้โหเสร็จแล้วดูเทล
เป็นไงแจ่มไหมแจ่ม
แจมดิ ฟรีใช่ไหมปุกกี้
ผ่อนจ่ายเว้ย
อ่ะถอดเลย
เอ้ยให้ เอาดิใส่ชุดกล้ามแล้วมีพลัง
มันจะจริงเหรอ
มันจะจริงเหรอ
เฮ้ยอ้วนอย่าทำเหนื่อยดิ
โอ้โห ของตัวเองลูกกระจิ๋วเดีย
เฮ้ย แต่พวกนายมีกล้ามนะ
มันชัดขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงว่าสิมีแต่คนเรียกชายไก่นักกล้าม
พร้อมยังเหนื่อยดิ
รู้แล้ว อ้วนเล่นท่าไฟยัง
มันจะบินเหรอปุกกี้
ถามมันดูดิ
เอ้ยพร้อมจะบินเหรอ
บินบ้าบออะไรเล่นท่าไฟอยู่
มันหมายถึงอีทวงไฟหรือไฟแมลงวันอะ
น่าจะไฟแมลงวันอะ
181 182 183 184 185
อ้วนมาเร็วทำไปแล้ว185นาที
185 ทีหรือ185 นาทีอะ
ทีเว้ยเมื่อกี้พูดผิด
เออลงไปลงไป ดูนะเว้ย99 ที
1 2 3
มันมืออาชีพจริงๆพูดอะไรนะ
ไม่เหมือนชาย
ดูนะเว้ยชายเขาเล่นกันแบบนี้
90 91 98 99 100
นี่แถมให้นะเว้ยกะว่าจะเล่น99 ที
เฮ้ย จะเชื่อดีไหมเนี่ย เหมือนตัดต่อเลย
เออพูดเลย2,500 2,600 2,700
ชวนออกมาทำไม นอนไปหาเงินก่อนค่าทำตกไว้20ทำไมไม่เก็บดีๆอ่ะ ไม่เข้าใจเหรอว่าคนทำตกอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนข้าจะลืมอะไรนะ ลืมอะไรอ่ะ อ๋อ ข้าลืมทิ้งขยะตีแบตกับอ้วนผอมมา โรลี่ ฝากทิ้งขยะด้วยนะ ไปละ
เฮ้ยทิ้งเองดิ
เฮ้ย ทิ้งให้ด้วยดิ จะปล่อยไว้อย่างนั้นไงมันสกปรก
<laughs> ดูพวกมันนะ
จัดเลยแม่เจ๊
มดกัดยังเจ็บเลยอย่าริอาจไปสู้คน นึกว่าจะกุ๋ยแก้วเว้ย วันนี้พวกมันโชคดีนะปล่อยไปก่อน
เหรอ
แล้วไหนล่ะขยับของมัน
ขยะ
นั่นแหละ ขยะอยู่ไหนวะ
ขยะมันไม่มีชีวิตมันตอบไม่ได้
โอ้ยถามไปก่อนเผื่อมันตอบ เฮ้ยขยะเอ็งอยู่ไหนส่งเสียงบอกที
อยู่ข้างหน้าเว้ย ซื่อบื้อ
อ้าวเอ็งพูดได้แล้วเหรอเฮ้ยลี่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 ขยะพูดได้ อ้าวแล้วเอ็งจะสั่นหัวไหมอ่ะ
ก็เองอะตบแรงสักขนาดเนี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันพูดได้จริงๆนะเว้ย
ออกจากแก๊งไหมคะ หัวหน้ามันอย่างโง่เลยค่ะ
เก็บไปทิ้งดีกว่าเพื่อสังคมที่สะอาดสดใส เซซามีถังขยะจงเปิด
บ้าหรือเปล่า ดูการ์ตูนเยอะไหม
โอมาลุกุยมาลุกุยมาลุกุย โอมาลุกุยมาลุกุยมาลุกุย ถังขยะจงเปิด มันไม่เปิดวะลิ
โอ้ยมันไม่ใช่ถังขยะวิเศษ
อย่างเงี้ยต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วเปิดตะกยาดิ
อยากกินถังขยะเหรอ อยู่หน้าปากซอยอะ
เปิดตะกยาดิ เปิดตะกยาดิ อ้าวทำไมไม่ทำอ่ะ
ทำอะไร
เปิดตะกยาดิ
อะไร
โอ้ยเปิดถังขยะดิ
ก็พูดดิ
โอ้ยเองนี่ไม่เข้าใจเลยเปิดดิ
พูดบ้าบออะไรกายดีกายดี
โอ้ยไม่เข้าใจมันมีมนเปิดก็ต้องมีมนปิด
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ปีตะกยาด้วย ปีตะกยาด้วย ปีตะกยาด้วย
อ๋อ มันชอบกินกล้วย
เออขอสองหวีเฮ้ยยังไม่เข้าใจอ่ะปีตะกยาด้วย
อะไร
โอ้ยปิดถังขยะด้วย
เออ ก็แค่นั้นแหละ กาลานาโร
มันพูดอะไรของมันวะกาลานาโล อ๋อกลับแล้วจะกินเย็นตาโฟจำไว้นะคะท่านผู้ชม
กินเย็นตาโฟบ้านเองดิ เราหมายถึงว่ากลับแล้วนะโล
ปุกกี้มันไม่อยู่บ้านเราแอบเล่นเกมฟรี รีบไปแล้วเว้ย โอ้ยยายปุกกี้เอาถังขยะมาวางไว้ทำไมตรงนี้เนี่ยขวางทางเดินจริงๆเลย แบบนี้ต้องเรียกค่าเสียหายสัก800,000 ฝ่าเจ็บนิ้ว เฮ้ยวางเกะกะจริงฝาหลุดเลยไม่มีใครเห็นนะคะนิดไม่ได้ทำทางบ้านห้ามบอกละ มาก่อนมีสิทธิ์เล่นก่อนค่ะ ปุกกี้อยู่เปล่า ก็มันไม่อยู่บ้านนี่หว่าโง่จริงๆเลยเรา โง่คอมเปิดอยู่ด้วย นะเป็นคนไม่ได้เรื่องนะกินเสร็จแล้วก็ไม่ยอมทิ้ง เกะกะลูกตาว่ะทิ้งให้มันหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยแล้วนี่กล่องอะไรอ่ะ หวานเจอแล้วค่ะขุมสมบัติมันซ่อนขนมไว้ในนี้ว่าแต่มันเปิดไงอ่ะ เปิดเองปิดเองด้วยกล่องผีสิงชัดๆมันจ้างผีมาเฝ้าเลยเหรอ ไม่เชื่อหรอกเว้ยผีไม่มีจริงในโลกคนอย่างนิสไม่กลัวหรอกไหนลองอีกทีสิ อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยกล่องผีสิง มันร้ายจริงๆเลยปุกกี้
เฮ้ย ว่าแต่นางเป็ดไปไหนอะ
ไม่ใช่มันแอบไปเล่นเกมห้องเองอะดิ
เออว่ะต้องรีบไปดู มันวิ่งหนีอะไรมา
สงสัยตกใจความสวยของหนูนะสะ รอด้วย
เอ็งนี่มันน่านะ เอ้ารับ คุณแม่ขาล้างถังขยะแล้วมาวางไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะ เฮ้ย ใครเตะฝามันพังอ่ะเดี๋ยวเหรอ เอ็งทำเหรอ
เดินมาด้วยกันปะล่ะ
เออ เดินมาด้วยกัน
แสดงว่าข้าไม่ได้ทำ
เออ จริงจริงจริง
ฉลาดในเรื่องโง่ๆเนาะ
สรุปนี่เอ็งด่าหรือชม
ชม
แล้วไป ไม่งั้นไม่ให้เล่นเกมปะ ไม่เข้าใจอ่ะ เอ็งจะถือกล่องนมมาเพื่ออะไรอ่ะ
กินนมแล้วสูง
แต่เอ็งถือ
เออว่ะ แล้วไหนถังขยะ
อยู่ตรงนู้นอ่ะ อันใหม่
ไหนวะ
อย่างงงดีนั่นไงกล่องดำๆขาวๆอ่ะ
แล้วสรุปดำหรือขาว
โอ้ยมันก็ทั้งดำทั้งขาวอ่ะ รอดูนะคะ เดี๋ยวมันตกใจ
เอ็งยิ้มมาแหละ
รอดูความฮาค่ะท่านผู้ชม เอาทิ้งดิ
พูด ทิ้งไงอ่ะ มันปิดเองด้วยอ่ะ กี้เอ็งเลี้ยงผีไว้ในถังขยะ
จะบ้าเหรอ เอาจริงๆไหม อย่าบอกนางเป็ดนะ ผีอ่ะสิงอยู่ในถังขยะ เอ้ยขยอขยอขยอ
แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
มันเป็นถังขยะอัตโนมัติ
ปัดโธดีนะข้าแกล้งกลัว acting เป็นงั้นแหละ แล้วเซนแซมอยู่ตรงไหนวะ
เซนเซอร์ ตรงเส้นดำๆอ่ะ เอ็งลองไปแตะดูดิ
กูต้อง amazing เอ็งทำให้ข้าดูแย่นะบิน
เอ็งจะบินไปไหน
บินถังขยะเว้ย
ห้ามบอกนางเป็ดนะเว้ย ปล่อยให้มันกลัวไป
ข้าปิดปากขนม5 ห่อ
เมื่อกี้ข้าอัดคลิปไปละ
อย่าทำอย่างนั้นถังขยะจงเปิดด้วยมนต์ของหนูนะโซคิว
จะเล่นอีกนานไหมมันเปลืองทาน
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
สมัยก่อน VS สมัยนี้
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเจอผีถังขยะลูก
เองเหรอลี่ อยากทราบว่าทำไมรู้ดีจังเลย
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ